สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้แพทมาปิกนิก วันนี้เขาบอกว่าฉายเดี่ยวนะจ๊ะมาปิกนิก เนื่องจากว่าวันหยุดก็ว่างๆ ไม่รู้จะทำอะไร ฉายเดี่ยวมานั่งปิกนิกตามสวนตามป่าไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไปเรื่อยๆ วันนี้เราอะไรมากินกัน ขนมนี้ เจี๊ยบซื้อมาฝากเมื่อวานเอามากินด้วย เจี๊ยบ thank you มากนะจ๊ะ เมื่อวานเจี๊ยบมา เมื่อวานเจี๊ยบมาหาแล้วก็มากินข้าวที่บ้านนะทำขนมจีนกัน <laughs> กินกันเจี๊ยบซื้อของฝากมาเยอะแยะมากมายเลยขอบคุณมากเลยเพื่อน แล้วก็มีน้ำมาด้วยใส่ขวดมา กรอกมาจากบ้าน แตงกวาเราดูริเรามีอะไรมากินบ้างข้าวเหนียว ปิกนิกก็ต้องมีข้าวเหนียวนะจ๊ะอุ่นมาแล้วเรียบร้อย อันนี้ ปอเปี๊ยะไส้ผัก เอาไว้ก่อน ดูซิกับข้าวมีเยอะแยะมากมาย อากาศหนาวเย็น เย็นเยือกเยือกออกมาจากบ้านนึกว่ามันจะมันหนาวออกจากร้อนแต่ว่ามาถึงนี่แล้วหนาวเนื้อทอดมาด้วย ข้างหลังเป็นเขาเห็นไหมนี่ มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยหมาก็เห่าเอาว่ากันไป นะช่วยกันทำมาหากินนะหมานะ ช่วยฉันทำมาหากิน แล้วก็มีอะไรมากิน สตรอเบอรี่ <laughs> ปิกนิกกันมามามาเพื่อนๆมากินกันที่แรกว่าจะเอาขนมจีนมากินมีน้ำพริก น้ำพริกตาแดงจะกินกับ จะกินกับข้าวเหนียวหิวข้าวมากเลยทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย แล้วก็มี เมื่อวาน ติ่มซำเหลือหน่อยนึง เพื่อนซื้อมาฝากน่าจะธนาซื้อมาแล้วเนี่ยอันเนี้ยเหลือมาหน่อยนึงก็เลยห่อมากินด้วย <laughs> เหลือสองสามชิ้นก็เลยห่อมากินมา เหลือจากเมื่อวานนี่แหละ แล้วก็ขนมน้องเจี๊ยบเจี๊ยบซื้อมาฝากหรือไม่ใช่เพื่อนเพื่อนเจี๊ยบซื้อมาฝากอ่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยมีช้อนด้วยโอ้ยมีน้ำมาล้างมือด้วยมาหิวมาเพื่อนๆมากินข้าวกันปิกนิก ปิกนิกคนเดียว สบายใจ อืม เวลาว่างวันหยุด ไม่รู้จะไปไหน อยู่บ้านก็เบื่อ ออกมา นึกเนี่ยออกมาทำคลิปนั่งปิกนิก สวนนี่นี่เป็น park นี่เป็น park ข้างๆบ้าน ข้างๆที่อยู่ อืม อืม อร่อย อืมข้าวเหนียว แซ่บมาก มีกระดาษมาด้วย อืม ไม่ได้กินน้ำพริกนานแล้วนะ อร่อย ที่แรก ที่แรกจะตำส้มตำตำอะไรมากินแล้วอะ อืม ไม่ไหวอะ กินนี่ดีกว่าง่ายๆ อยากกินน้ำพริกมานานแล้ว อืม อืม ชอบ ที่หลังจะทำ ขนมจีนมากิน กับส้มตำเนาะ วันนี้กินนั่งง่ายๆไปก่อน น้ำพริกกับเนื้อทอด เนื้อย่าง ทอดเนื้ออยู่ใน ในบ้าน เครื่องทำ เครื่อง เครื่องอะไรนะ เครื่องป้องกันไฟไหม้น่ะ เขาเรียกอะไรอะ จับควัน ควันมันแรง ดังปี๊ดปี๊ดปี๊ดทั่วบ้านเลย อากาศดีไหม ข้างหลังเป็นเขาไม่อาจจะท้อนซ้อนแสงหน่อย เพราะแพทจับวิวหลังเขานะ หน้าแพทก็ดำ ก็เลยได้แค่นี้กล้อง ใช้มือถือถ่ายก็อย่างนี้แหละ อืม อืม แซ่บอร่อย อืม อืม แซ่บเวอร์ ติ่มซำปิดไว้ก่อน มันโดนลมมันจะแห้ง ยังไม่กิน จะชิมไหมเนี่ย จะชิมไปปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะซื้อมาจาก ซื้อมาจากเซฟเวย์แพทเอามาทอดใส่เครื่องทอดไร้น้ำมัน อืม อืม อืมก็อร่อยดี อืม อืม เออชอบ อืม หิว ตาลายไปหมด อืม อยู่บ้านตัวเองไม่หนาว มาอยู่ park โอ้โห หนาวมาก เย็น ลมแรง คนเยอะ คนเขามานั่งปิกนิกกันเนาะ ชวน KEVIN มา KEVIN ไม่มา นอนอยู่บ้าน นอนก็นอนไป แม่มาคนเดียวก็ได้ นี่แม่ตุยน้ำพริกนี่เลย พริกตาแดงฮะ หืม แซ่บเบอร์ เสาร์หน้าก็ไป เสาร์หน้าไปปิกนิกกับ กับน้อยที่บ้านน้อย อืมเขาก็ไปยืนอยู่ตรงนั้น น่าสงสารจังเลยอ่ะ มองเห็นคน ไปยืนพิงต้นไม้อยู่ เสียงอะไรอ่ะ ใครเรียก คนเยอะ อืม กินอะไรก็ขาดผักไม่ได้ต้องมีผัก มีความสุข happy กินไปก็นั่งชมวิวไป <laughs> เวลาขำ ขำแพท มานั่งทำคลิปคนเขายืนมองว่าทำอะไรกันทำอะไร แหมเซตตรงเซตโต๊ะมีกงมีกล้อง <laughs> โอ้เผ็ด แซ่บหลาย คนก็เอา เอาหมาเอาอะไรมานั่งปิกนิกกันเต็มเลย กิน อืม อืม แซ่บ เนื้อมันเหนียว อืม อากาศดี ใกล้ๆจะ summer แล้วช่วงนี้อากาศ ที่เมืองไทยเป็นไงบ้างไม่รู้ อยากกลับบ้าน ปีหน้าจะได้กลับ พี่ว่าปีนี้คงไม่ได้กลับอ่ะ เพราะว่า ตั๋วเครื่องบินเครื่องบินมันก็ยังแพงอยู่เนาะ ตั๋วเครื่องบินนี่เป็นสองเท่าเลยนะ พอแล้วอิ่ม ใบไม้มันปลิว เดี๋ยวจะกินผลไม้ต่อ กินขนมต่อ <laughs> มีของกินเยอะ กินแค่นี้ก่อน ทรมานทรกรรมเหลือเกิน <laughs> ออกจากบ้านมา บ้านตัวเองมันร้อน เพราะแดดมันส่อง พอมาเจออยู่นี่นะ ลมมันเย็นโกก เนื้อทอด เหนียวเคี้ยวไม่ออก มีวิวหมากัดกัน สมัยก่อนไม่มีโควิดนะ คนไม่มีนะที่พักเนี่ยจะบอกให้ ไม่มีคน ไม่ค่อยมีคน ตั้งแต่ ตั้งแต่มีโควิดนะ คนไม่รู้จะไปไหนร้านเดินปิดหมด โอ้โห park เพิร์กเนี่ยเต็มไปด้วยผู้คน อืม อืมหล่น อืม เดี๋ยววันหลังเจี๊ยบมา ชวนเจี๊ยบมาปิกนิกกันงี้ดีกว่า ตามสวน ทำคลิปกัน อืม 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 ไม่ไหวเนื้อมันเหนียวเคี้ยวไม่ออก อืมหมา อร่อย ครับ อืม ขนมเดี๋ยวชิมก่อนนะเจี๊ยบ เป็นยังไง เสาร์หน้าก็จะไปปิกนิกกับน้อย อืมชิมอันหนึ่ง อืมหมาก็เห่ากันข้างหลังก็กัดกันข้างหน้าก็เห่า อืม เห่าเข้าไป อืม ใช่ อืมอร่อยเหมือนบ้านเราเลยไหม ขนม ขนมเหมือนบ้านเราเหมือนขนมตูดหอยอ่ะ อืมมันมีไส้อยู่ข้างใน อร่อยครับ อืม อืม ชุดแพทก็ระยงระยายเหลือเกินดู อืม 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 อากาศดีวิวดี ข้างหลังเป็นเขา ข้างหลังเป็นเขาแพทขึ้นบ้านแพทขึ้นเขาไปบนนู้นอะอยู่บนเขานู่นอะ อืม อืม ทีหลังนะวันหยุดนะแพทจะหาเวลามาทำคลิปเนี้ยอย่างเงี้ยแหละ หาออกไปตามสวนทำ park แล้วก็ปิกนิกแล้วก็มานั่งกินข้าวคุยกันดูวิว ชมวิวทิวทัศน์ไปดีไหมเพื่อนๆจะไม่เบื่อ จะได้ไม่เบื่อกัน ดูแพทจะอยู่ในบ้าน ก็เบื่อ หาออกมานั่งกินข้าวชมนกชมไม้ไปเรื่อยเนาะ อืม อืม
But that Bellaport is my other school. I don't go there anymore.
แซ่บหลาย อืม
But when it's open again, am I gonna go?
น้ำพริก
No.
คน คนเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็มองยิ้ม ทีนี่นั่งกินข้าวบ้าคุยอยู่คนเดียว <laughs> คงจะว่านะฝรั่ง อืม เผ็ด สะใจมาก น้ำพริกสะใจมากจริง อืม สตรอเบอรี่หน้านี้หวานหวาน อร่อย ซื้อมาจากวอลมาร์ท เมื่อเช้าไปวอลมาร์ทอ่ะ อืม หวานอร่อยเพื่อนๆ สตรอเบอรี่นี้ บางบางหน้ามันก็ไม่หวานนะซื้อบางทีก็เปรี้ยวเปรี้ยว อืม ช่วงนี้หวานมาก เสียดายที่พระเขาไม่ให้กินไวน์ ไม่ให้มีแอลกอฮอล์ ไม่งั้นนะถือมาแล้ว นั่งจิบไวน์ไปชมไปกินไปเนาะ อืมแบบ enjoy life มาก พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานแล้ว หยุดงานแค่สองวัน มีวันหยุดแค่สองวัน ก็ต้องกลับไปทำงานอีกแล้ว ที่จริงอยากจะหยุดสักสามวัน คิดไปคิดได้เท่านั้นแหละแต่หยุดไม่ได้หรอก หยุดแล้วจะเอาที่ไหนกิน ค่าใช้จ่ายที่นี่มันสูง ต้องทำงานทำงานทำงาน ทำงานอย่างเดียว อืม อืมแซ่บ ขออีกหน่อยข้าวเหนียว เย็น ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมา อืม อืมอร่อย อืม อืม ถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆน้อยสมัยเมื่อก่อนก็ชวนกันออกมาแล้วปิกนิกกัน นี่ไม่มีใคร เพื่อนแพทก็อยู่ไกลๆ หวังว่า แต่คนเขาก็มีครอบครัวหมดอ่ะ วันหยุด weekend นะเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาก็อยู่กับครอบครัวเขา อยู่กับลูกกับสามี เราเป็นคนโสด เราก็ต้องอยู่คนเดียว เพื่อนๆเขาว่ามันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็ต้อง spend time กับลูกกับลูกกับสามีเขาไงเพราะวันศุกร์จันทร์ ถึงศุกร์เขาก็ต้องไปทำงานกันหมดใช่ไหมล่ะ แพทหนาว <laughs> แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เขาก็ต้อง spend time กับครอบครัวอะไรเงี้ยคนที่นี่เขาแบบ เขามี private สูง เวลาเขา spend time กับครอบครัวเราก็ไปยุ่งไม่ได้เป็นเพื่อนอะ นอกจากเวลาที่ สามีไปทำงานนี่แหละ จะจะได้เจอกัน สมัยก่อนแพทก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ก่อนที่ยังแต่งงานอยู่นะ วันหยุดก็ spend time กับสามี ถ้า spend time กับเพื่อนก็จะเป็นวัน วันที่สามีไปทำงาน <laughs> มีปาร์ตี้กันวันที่สามีไม่อยู่บ้านอืม หนาว อืม โอ้เอามาก็เยอะกินก็ไม่หมดอิ่ม ขนมปังอร่อย เออ แบบ กินผลไม้เยอะๆ อืมอร่อย เอามาเยอะก็เอาเอามาเยอะก็เอากลับไปเหมือนเดิมนะ <laughs> เพราะว่า กินไม่หมดอิ่มแล้ว ติ่มซำ เหลือจากเมื่อวานนี้ ก็เอากลับไปบ้านเหมือนเดิม KEVIN กิน น้ำพริกก็ มีฝาปิดเรียบร้อยกลัวแมลงวัน กินอิ่มแล้วฝาปิดไว้น้ำพริกอร่อย เนื้อทอด โอ้เหนียวเคี้ยวไม่ออกแข็งเป๊กมีแต่เอ็นอืม อืม ปิด หนาว แดดไม่มีแล้วแดดไม่ออกแล้วแดดไม่ออกก็เย็นอากาศหนาว อากาศเย็น แดดไม่ออก แพทเนี่ยต้องปรับ เรื่องเสียง <laughs> เป็นคนที่พูดจาห้วนๆเสียงไม่หวานเสียงไม่เพราะ มีเพื่อนๆแฟนเพจบอกหลายคนแล้ว บอกพี่แพทต้องปรับปรุงเรื่องเสียง เรื่องการพูดการจาพี่แพทต้องพูด มีหางเสียงหน่อยพูดจาหวานๆ อะไรทำนองนั้นน่ะ ทำไม่ได้อะทำแล้วบางทีมันลืมตัวมันเป็นไม่ใช่นิสัยเราอะ เข้าใจไหมบางทีเราหัดทำเราทำได้เหมือนกับ หัดทำได้แต่มันไม่ใช่ตัวตนเราอะเข้าใจไหมคือตัวเราตัวตนเรามันเป็นแบบเนี้ยพูดแบบเนี้ยแต่ ถ้าไปหัดทำอย่างนั้นก็ทำได้แต่มัน มันทำได้ไม่นานอะแล้วมันก็หลุดพอมันหลุดพอเราทำนะ พอเราหัดทำแล้วมันหลุดอะมันไม่ใช่อะ เขาก็หาว่าเรา ไม่จริงไม่จริงใจไม่จริงใจใช่ไหม เสแสร้งแกล้งทำ ก็สู้เป็นของแพทย์อย่างนี้ดีกว่าพูดเสียงห้วนๆ ไม่มีหางเสียงไม่มีอะไรไปเรื่อยๆ นี่มันเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราอะ เราไม่อยากจะแพทย์ไม่อยากที่จะจะนั่งทำคลิปแล้วก็ มาแซงทำเป็นคนอื่นน่ะนะ ไปแซงทำเป็นแบบว่า อย่างงู้นอย่างนี้น่ะ คือตัวตนเราเป็นแบบนี้ก็แบบนี้ พูดจาแบบนี้ก็แบบนี้ตัวจริงพูดอย่างนี้ก็อย่างนี้ในคลิปพูดอย่างนี้ก็อย่างนี้ หนาว ไม่ไหวแล้วไปดีกว่า เพื่อนๆมันหนาวแดดไม่ออกอ่ะ อุตส่าห์ หิ้วตะกร้ามาปิกนิก ว่าอากาศดีข้างบนร้อนที่แถวบ้านแพทขึ้นขึ้นเขาข้างบนมันร้อนไงแดดมันส่อง แหมอุตส่าห์นั่งหอบตะกงตะกร้ามานั่งทำคลิปนั่งไม่ได้หนาวสั่นขน ขึ้นเลยเนี่ยหนาว ตายห่าเฮ้ย ไปแล้วเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเก็บของกลับบ้าน ไม่ไหวแล้วหนาวจะบ้าตาย เสียฤกษ์หมด วันไว้ summer จริงๆ ค่อยมานั่งทำคลิปกันดีกว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเผื่ออากาศจะเย็นๆ อากาศจะร้อนกว่านี้หน่อยหนึ่ง โอ้นี่ไม่ไหวแล้ว แดดไม่แดดแดดไม่ออกแล้ว แดดไม่ออกแล้ว ขาเป็นตะคริวแล้วตอนนี้เขียวหมดแล้วหนาว อืม ไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อน กับวิวสวยๆ ข้างหลังแพทเขา นู่นสวยมาก ยิ่งยิ่ง ของจริงยิ่งสวยกว่านี้อีก นั่งมองวิว อยากให้เพื่อนๆเห็น ไปแล้วจ้ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย อู้หูหนาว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 